ตัวเขาไม่มีอะไรเลย เฮ้ยไม่มีต้นไม้ โอ้นั่นเนี่ย แอะ อึ เขาก็อยู่ที่สูงตอนนี้เขากำลังตัดไม้ ไม่ได้ไป เพราะวันนี้เขาจะไปบ้านย่าเอ้ยบ้านยาย จริงเหรอ อืม อะไร ตอนนี้เขากำลังตัดโต๊ะครับ ไปตัดไม้เพิ่ม ฆ่าแกะ เขาขอเข้าตั้งค่า เขาจะปรับการมองเห็นเป็นแบบมือโปรเพราะว่ามันมองง่าย ทำไมมันเลื่อนเมาส์ช้าจังวะ มีที่ปรับเมาส์ไหมเนี่ย มันมีที่ปรับเมาส์เปล่าวะไอ้เหี้ยเมาส์โคตรช้าเลย ดูดิแม่งเลื่อนโคตรหนืดอะ เขาไม่มีอาหารตอนนี้ เฮ้ยเขาขุนมาเจอ ถ้ำ มันไม่ใช่ถ้ำหรอกมันคล้ายๆถ้ำแต่มันไม่มีสัตว์มันไม่มี monster เขากำลังเอาถ่าน ในหมู่เพื่อนเขาเล่นใครเล่น Minecraft ตึงสุด เออใครเล่น Minecraft ตึงสุดในหมู่เพื่อน เขาถามว่าใครเล่น Minecraft ตึงสุดในหมู่เพื่อน เขาได้หินแต่เขายังไม่มีอาหารโอเค เฮ้ยแกะเยอะได้เวลา ฮีโร่ออกลงละ แกะเยอะยิ่งดีเว้ย แกะจะได้เอาไปคราฟเตียงนอน แกะสามตัว ไป เขาเผลอไปทิ้ง ของ เฮ้ยมึงอะมึงอะมึงอะมามามาฟัน ฟัน ฟัน แตก เขาครับเตาเผา ของเขายังไม่มืดเลย แต่ ฮะ แกช่วยยังไง เศรษฐาก็เปิดเพลงเศรษฐาให้หูแตกไปเลย เสบียงของเขาคือการหาถ่านตอนนี้ เขาต้องการหาถ่านที่สุด เพราะว่าถ่านมันเป็นอะไรที่จำเป็นมาก เขาไปเอาอาหารก่อน โอเค ก็ยังไม่เจอเลย เอ็งปล้นของได้เยอะแน่เขาว่า จุดที่เขาเกิดมันมีแต่ถ้ำอู้แอปเปิล จุดที่เขาเกิดมันมีแต่ถ้ำอะ เขาบอกแค่นั้น เศรษฐาอย่าเปลี่ยนโหมดนะ ไม่งั้นมันจะขี้โกง ไม่อะเขาไม่ได้พูดเพราะว่าตอนนี้เขา จุดที่เขาเกิดมันมีแต่ถ้ำอ่ะเออเขาบอกแค่นี้เขาได้แค่ขุดหิน เองก็ไปขุดดินแล้วเองก็ต่อบล็อกขึ้นดิสูงกว่าโกเลมแค่นั้นแหละ นี่ อาจารย์ตก ระวังเตียงละ รอดแล้ว รอบที่หนึ่ง โอเคเขาขุดเตียงนอนเขาต้องไปต่อ ไมค์ครับนอนโคตรไวอ่ะ น้ำเหรอหรืออะไรอ่ะ น่าจะแม่น้ำ เขาก็จะตายก่อนเขาไม่รู้เขาจะไปไหนแล้วมันไม่มีอะไรให้เขาเลย นอกจากถ้ำ เฮ้ยเขาเผลอทิ้ง เฮ้ยเฮ้ยอืม ฮะ เองเขาเผลอไปกดเปิดใช้ให้คน เข้า มา ได้หลาย คน ตัดไม้ ทำแล้วแล้วเขาก็จบคืนที่หนึ่งแล้ว ตอนนี้เขาจะเดินหาหมู่บ้าน ที่เขาเจอทำ เขารู้แล้วทำไมดีมแม่งสลับอย่างไวอ่ะคือแบบแค่เลื่อนไอ้ตรงเมาส์อ่ะเลื่อนเฉยๆแค่นั้นแหละมันก็สลับให้ละเราไม่ต้องกดเลยSo body was stopping to love. มันใกล้แล้วนี่อีก2 นาทีประมาณนั้นไอหมาเขาเจอหมาแต่เขาไม่มีกระดูก เจอผึ้ง เขาไม่ฆ่าเพราะเดี๋ยวตาย เขาเจอแกะ หาง่ายนะ เขาลงถ้ำ เออ เฮ้ย ซอมบี้มา มาดิ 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 เนี่ย ซอมบี้มา โว้ โอลิเชต เย็นแม่นี่ เออ ตายแล้ว ไม่ไม่ไม่ แล้วเขาจะขึ้นยังไง เศรษฐาต่อรองราคาจีนกับพี่เศรษฐา อาหารเขาจะหมดแล้วได้เวลาฮีโร่ เดี๋ยวเขาเช็คให้แป๊บนึง เหลืออีก อ้าว มัน30แล้ว เหลืออีก5 นาที ถ้าเองจะไป35เจอแก่อย่างเยอะ อืม เขาเผลอโยนดาบ <coughs> เขาชอบเผลอโยนดาบ ดาบเขาหายเฉย เขาโยนดาบแล้วดาบเขาหาย ฮะ อะไร ไม่ต้องเรียกแล้วจบ ไปไหน เขายังคืนที่หนึ่งอยู่เลย เศรษฐาแล้วถ้าเศรษฐาเจอหมู่บ้านทำไมเศรษฐาไม่ปล้นเตียง ก็แค่ขโมยเตียงไปขุด ฮะ เออ
ลืมเปิดไมค์สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย ดู EP หน้านะ แค่ลืมเปิดไมค์เฉยๆ